สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผม Money Journey วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันเรื่องหนึ่งที่ใกล้ตัวเรา แต่เรามักจะมองข้ามไป ทั้งๆที่มันคือกุญแจสำคัญของการเอาตัวรอด และสร้างความมั่งคั่ง มายาวนานนับพันปี สิ่งนั้นก็คือ ทองคำ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเกิดสงคราม เศรษฐกิจล่มสลาย หรือเงินตราประเทศไหนจะพังลง ทองคำก็ยังคงมีค่าเสมอ ทองคำไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับที่เราเห็นตามร้านทอง ไม่ใช่แค่ของฝากเวลาญาติผู้ใหญ่ให้ลูกหลาน แต่ทองคำคืออาวุธลับของคนที่เข้าใจเกมการเงินอย่างแท้จริง ลองย้อนกลับไปในสมัยโรมันโบราณ ทองคำถูกใช้เป็นสื่อกลางในการค้าขายระหว่างอาณาจักร ต่อให้เวลาผ่านไปหลายร้อยปี ค่าของทองคำก็ยังถูกยอมรับเหมือนเดิม คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ แบงก์ดอลลาร์วันนี้ พรุ่งนี้อาจพิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ จนค่าเงินอ่อนลง แต่ทองคำที่ฝังอยู่ใต้ดิน มันมีจำกัด ไม่มีใครสร้างขึ้นมาใหม่ได้ตามใจชอบ นี่แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้คนรวยและมหาอำนาจทั้งหลาย ไม่เคยปล่อยทองออกจากมือ คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมคนทั่วไปถึงยังมองทองคำเป็นของโบราณ ซื้อไปก็แค่เก็บ ไม่ได้ทำให้รวยขึ้นจริงๆ คำตอบคือเพราะเราถูกสอนให้มองทองเป็นแค่เครื่องประดับ แต่สำหรับมหาเศรษฐี เขามองมันเป็นเกราะป้องกันความเสี่ยง เป็นเหมือนการทำประกันความมั่งคั่ง เวลาที่ตลาดหุ้นพัง เงินเฟ้อพุ่งสูง หรือค่าเงินดอลลาร์ผันผวน ทองคำกลับกลายเป็นที่พักเงินที่แข็งแกร่งที่สุด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าในช่วงวิกฤตการเงินปี สองพันแปด ตอนที่ตลาดหุ้นทั่วโลกพังพินาศ นักลงทุนจำนวนมากขาดทุนยับเยิน แต่ราคาทองกลับพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบหลายปี คนที่ถือทองไว้ตอนนั้นกลับทำกำไรและสามารถยืนหยัดได้ ในขณะที่หลายธุรกิจล้มละลาย คนรวยถึงเข้าใจดีว่าการถือทองไม่ได้หวังให้มันโตแบบหุ้นเทคโนโลยี แต่หวังให้มันเป็นที่พักเงินที่ไม่ถูกกลืนไปกับวิกฤต แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คุณผู้ฟังเคยคิดไหมครับว่าทำไมเวลาเราดูข่าวเศรษฐกิจ ถึงมีการพูดถึงราคาทองคำตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิด ช่วงสงครามการค้า หรือแม้แต่ตอนที่เกิดปัญหาการเงินระดับโลก คำถามคือ ทองคำมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรา นี่คือความขัดแย้งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ครับ คนส่วนใหญ่ทำงานเก็บเงินเป็นเงินบาทหรือดอลลาร์ แต่พอเกิดเงินเฟ้อ ค่าเงินอ่อน ทรัพย์สินของเราก็หดหายไปต่อหน้าต่อตา ในขณะที่คนที่ถือทองกลับยิ้ม เพราะมูลค่าทองคำมักจะพุ่งสูงขึ้นเมื่อโลกเข้าสู่วิกฤต คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองคำไม่เคยมีค่าเป็นศูนย์ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้น ทองคำยังคงซื้อขายได้ทั่วโลก ในขณะที่เงินกระดาษสามารถกลายเป็นเศษกระดาษในชั่วข้ามคืน ตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือประเทศเวเนซุเอลา เงินสกุลโบลิวาล่มสลายจนซื้อขนมปังไม่ได้ แต่ทองคำแท่งเล็กๆหนึ่งชิ้น กลับสามารถแลกอาหารได้เป็นเดือนๆ และนี่คือการเปิดเผยครั้งสำคัญที่หลายคนไม่เคยรู้ คนรวยไม่ได้สะสมทองเพราะความสวยงาม แต่เพราะเขารู้ว่าโลกการเงินมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ระบบธนาคารกลางสามารถพิมพ์เงินออกมาได้ไม่สิ้นสุด แต่พวกเขาไม่สามารถพิมพ์ทองคำได้ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าสิ่งที่เราถืออยู่สามารถถูกสร้างขึ้นมาได้แบบไม่มีวันหมด สุดท้ายมูลค่ามันก็ต้องหายไป แต่ทองคำไม่มีใครสร้างใหม่ได้ง่าย ๆ และนี่คือจุดหักมุมครับ เพราะในขณะที่คนทั่วไปกำลังไล่ตามเงินกระดาษ มหาเศรษฐีกลับกวาดซื้อทองคำเงียบๆ เก็บสะสมไว้ในห้องนิรภัยใต้ดินที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ พวกเขาอาจไม่เคยบอกเราตรงๆว่า นี่คือสิ่งที่ทำให้เขารอด แต่ทุกวิกฤตที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่า ทองคำคือความจริงที่ไม่เคยโกหกใครเลย คุณผู้ฟังครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน วิกฤตการเงินที่อาจมาโดยไม่ทันตั้งตัว การเมืองที่ร้อนแรง และดอลลาร์ที่สั่นคลอน การไม่รู้เรื่องทองคำเลย เท่ากับเรากำลังยอมให้อนาคตการเงินของตัวเอง ตกอยู่ในความเสี่ยง คุณผู้ฟังคิดเหมือนผมไหมครับว่า ถึงเวลาหรือยังที่เราจะเริ่มเรียนรู้เกมลับที่คนรวยใช้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเศรษฐีเขาจัดการทองคำยังไง ทำไมเขาไม่เคยออกมาพูดตรงๆว่าเขารวยได้เพราะทอง และในอนาคตเมื่อโลกเปลี่ยนไป ทองคำจะยังเป็นอาวุธลับที่พาเรารอดหรือไม่ ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังติดตามต่อในตอนหน้า เพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าคือ ยุทธศาสตร์ลับของมหาเศรษฐีทองคำที่หลายคนไม่เคยเปิดเผยมาก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจว่าทองคำเชยหรือไร้ค่า ลองเปิดใจและตามฟังไปกับผม คุณอาจจะได้คำตอบที่เปลี่ยนชีวิตการเงินของคุณไปตลอดกาล
ทองคำพารวย กลยุทธ์ลับที่คนรวยไม่บอก ในตอนแรกเราได้คุยกันไปแล้วว่าทำไมทองคำถึงกลายเป็นอาวุธลับของคนรวย และเพราะเหตุใดทุกครั้งที่โลกสั่นสะเทือน ทองคำถึงยังคงมีมูลค่า และช่วยให้คนที่ถือมันรอดพ้นจากวิกฤตได้ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังเข้าไปลึกกว่านั้นครับ มาดูกันว่ามหาเศรษฐีระดับโลก เขามีกลยุทธ์ยังไงในการจัดการทองคำ เขาซื้อยังไง เก็บยังไง แล้วทำไมเขาถึงเลือกที่จะถือทองในรูปแบบที่แตกต่างจากคนทั่วไป คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาเราพูดถึงการลงทุนในทอง คนส่วนใหญ่จะนึกถึงการเดินเข้าร้านทอง ซื้อทองแท่งหรือทองรูปพรรณแล้วเก็บไว้ในตู้เซฟที่บ้าน แต่สำหรับมหาเศรษฐีมันไม่ใช่แค่นั้นเลยครับ พวกเขาไม่เก็บทองไว้เพื่อความสวยงาม ไม่ใช่เพื่ออวดฐานะ แต่พวกเขามองทองคำเป็นระบบป้องกัน แบบเดียวกับที่คุณผู้ฟังจ่ายประกันชีวิต หรือประกันสุขภาพ ทองคำคือการป้องกันความเสี่ยงของความมั่งคั่งทั้งชีวิต แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ หลายคนซื้อทองผิดวิธี ซื้อทองรูปพรรณหวังรวย แต่พอจะขายจริงกลับขาดทุน เพราะเจอค่ากำเหน็จหายไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่รวมค่ากดราคาอีก คุณผู้ฟังเคยเจอแบบนี้ไหมครับ ซื้อทองตอนราคาสูง พอขายกลับได้ไม่คุ้ม นั่นคือกับดักที่ทำให้คนธรรมดารู้สึกว่าทองคำไม่ใช่คำตอบ ทั้งๆที่จริงแล้ว วิธีต่างหากที่สำคัญ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า คนรวยเขามีหลักการง่ายๆ คือ ไม่เคยทุ่มซื้อทีเดียว และไม่เคยขายหมดในครั้งเดียว เวลาทองราคาตก เขาไม่ตื่นตระหนก เขากลับใช้โอกาสนั้นซื้อเพิ่ม เพราะรู้ว่าเมื่อเกิดวิกฤตรอบใหม่ ราคาทองจะพุ่งสูงขึ้น และเขาก็จะได้กำไรมหาศาล สิ่งที่น่าคิดคือ เขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ออกสื่อแบบตรงๆ คุณอาจจะเห็นข่าวบอกว่ามหาเศรษฐีบางคนไม่ชอบทองคำ แต่ในอีกมุมหนึ่ง พวกเขากลับถือทองผ่านกองทุน ผ่านสัญญาซื้อขายล่วงหน้า หรือเก็บในคลังที่ปลอดภัยของธนาคารกลาง คุณผู้ฟังลองสังเกตดีๆ คำพูดกับการกระทำของพวกเขามักจะสวนทางกันเสมอ นี่แหละครับ คือการเปิดเผยความจริง คนรวยไม่ได้เล่นทองแบบเรา แต่เขาใช้เครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อนกว่า เขารู้ว่าทองจริงมีน้ำหนัก มีค่าขนส่งและเก็บรักษา แต่ถ้าเขาถือผ่านกองทุนทอง หรือทองคำดิจิทัล เขาจะได้ทั้งสภาพคล่องและการป้องกันความเสี่ยงในเวลาเดียวกัน แล้วนี่คือจุดหักมุมครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางประเทศใหญ่ ๆ เขาไม่ได้แค่ถือทองเพื่อป้องกัน แต่เขาซื้อทองเพราะเตรียมเล่นเกมใหม่ เกมที่อาจทำให้ระบบการเงินโลกเปลี่ยนไปตลอดกาล มีรายงานว่าหลายประเทศกำลังสะสมทองคำมหาศาล เพื่อลดการพึ่งพาดอลลาร์ คุณลองคิดสิครับว่า ถ้าวันหนึ่งเงินดอลลาร์ไม่ใช่ศูนย์กลางของโลกอีกต่อไป ใครจะอยู่รอด คนที่ถือดอลลาร์หรือคนที่ถือทอง ผม Money Journey อยากชวนคุณผู้ฟังลองถามตัวเองครับว่า วันนี้เรากำลังเดินตามรอยใครอยู่ ถ้าเรายังใช้วิธีคิดแบบเดิมๆ ซื้อทองตามกระแส ขายตอนตื่นตระหนก เราอาจจะไม่มีวันเข้าถึงพลังของทองคำที่แท้จริง แต่ถ้าเราศึกษาและเข้าใจกลยุทธ์ลับของคนรวย เราอาจมีโอกาสเปลี่ยนอนาคตทางการเงินของเราได้ ก่อนจะจบตอนนี้ ผมอยากทิ้งท้ายว่า ทองคำไม่ใช่เครื่องมือที่จะทำให้คุณรวยข้ามคืน แต่คือเกราะป้องกันที่มั่นคงที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ในตอนหน้าผมจะพาคุณผู้ฟังไปต่อกับหัวข้อที่ร้อนแรงไม่แพ้กันนั่นก็คือ เกมของธนาคารกลาง และสงครามค่าเงินกับดอลลาร์สหรัฐ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่ธนาคารกลางอเมริกาปรับดอกเบี้ย ราคาทองคำจะสั่นสะเทือนทันที และทุกครั้งที่ประเทศต่างๆ เริ่มกวาดซื้อทอง นั่นอาจหมายความว่าพวกเขากำลังเตรียมหนีจากระบบดอลลาร์ที่กำลังสั่นคลอนอยู่ก็ได้ครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าทองคำไม่ได้เป็นแค่ของสวยงาม แต่มันคือแผนลับระดับโลก ที่คนรวยใช้สร้างความมั่นคงให้ตัวเอง ส่วนเราจะเลือกอยู่ในเกม หรือเป็นเพียงผู้ชม ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณผู้ฟังเองครับ
เราได้พูดถึงความลับว่าทำไมคนรวยถึงคลั่งทองคำและเขามีวิธีเก็บสะสมยังไง วันนี้เราจะขยับไปอีกขั้น สู่เวทีที่ใหญ่กว่าเดิม เวทีของธนาคารกลางและค่าเงินดอลลาร์ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทุกการเคลื่อนไหวของธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าเฟดมีผลต่อเงินในกระเป๋าของเราทุกบาททุกสตางค์แม้คุณจะอยู่ไกลครึ่งโลก แต่ทุกครั้งที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย หรือส่งสัญญาณเพียงเล็กน้อย ราคาทองคำในบ้านเราก็เปลี่ยนทันที ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาก็คือเรากำลังอยู่ในโลกที่เงินกระดาษไม่ได้มั่นคงเหมือนเมื่อก่อน ดอลลาร์ที่เคยเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจโลก ตอนนี้กำลังถูกตั้งคำถามมากขึ้นเรื่อยๆว่า มันยังน่าเชื่อถืออยู่จริงหรือเปล่าหนี้สาธารณะสหรัฐพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ เงินเฟ้อกัดกินกำลังซื้อของคนทั้งโลก แล้วเราล่ะครับ เราจะป้องกันทรัพย์สินของเรายังไง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ย เงินดอลลาร์มักจะแข็งค่าขึ้น นักลงทุนจากทั่วโลกเทขายทองคำหันไปถือดอลลาร์ เพราะดอกเบี้ยที่สูงทำให้ดูเหมือนมีความคุ้มค่า แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่ระบบการเงินเริ่มสั่นคลอน ทองคำกลับพุ่งสวนทางกับดอลลาร์เสมอ มันเหมือนกับการแกว่งไกวของชิงช้า ที่พออีกฝั่งสูง อีกฝั่งก็ต่ำ และเมื่อชิงช้ากลับด้าน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที ความขัดแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ ในขณะที่รัฐบาลสหรัฐพยายามรักษาอำนาจของดอลลาร์ คนรวยและหลายประเทศกลับกวาดซื้อทองคำเข้าคลังสำรอง ทั่วโลกกำลังเห็นตรงกันว่า ไม่มีอะไรมั่นคงเท่าทองคำ ลองมองดูจีน รัสเซีย อินเดีย เขาเพิ่มการถือทองคำมหาศาลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ขณะที่สหรัฐพิมพ์เงินออกมาเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด นี่แหละครับ คือการเปิดเผยที่แท้จริงว่า การถือทองคำไม่ได้เป็นเรื่องของการเก็บสะสมเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้น แต่มันคือเกมใหญ่ของการแย่งชิงอำนาจทางการเงินโลก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ถ้าวันหนึ่งดอลลาร์ไม่ใช่สกุลเงินหลักอีกต่อไป มันหมายถึงการเปลี่ยนสมดุลของโลกทั้งใบ ทุกสิ่งที่เรารู้จักอาจเปลี่ยนไปหมด ตั้งแต่ราคาน้ำมันที่เราเติมทุกวัน ไปจนถึงเงินออมในบัญชีธนาคารของเรา
แล้วนี่แหละครับคือจุดหักมุมที่หลายคนไม่เคยคิด ถ้าวันนั้นมาถึงจริง ๆ ใครจะอยู่รอด คนที่เก็บเงินสดเอาไว้ในบัญชี หรือคนที่ถือทองคำเอาไว้เงียบๆโดยไม่พูดกับใคร คุณผู้ฟังลองนึกภาพสิครับ ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นเช้ามาแล้วพบว่าเงินที่คุณถืออยู่มีค่าลดลงครึ่งหนึ่ง แต่ทองคำที่คุณเคยมองข้ามกลับมีค่ามหาศาลเพิ่มขึ้น คุณจะเลือกอยู่ฝั่งไหน ผม Money Journey อยากบอกคุณผู้ฟังตรงนี้เลยครับว่า โลกการเงินมันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและเกมที่ซับซ้อน คนรวยรู้เรื่องนี้มานานแล้ว เขาไม่เคยฝากชีวิตไว้กับเงินกระดาษเพียงอย่างเดียว เขามีทองคำเป็นเหมือนกุญแจสำรองที่ใช้ไขประตูออกจากวิกฤต แล้วคำถามคือ เราพร้อมหรือยังที่จะเริ่มต้นเก็บทองคำเป็นเกราะป้องกันชีวิตการเงินของเราเอง ไม่ใช่รอให้วิกฤตมาถึงแล้วค่อยตื่นขึ้นมาเจ็บปวด ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองกลับไปคิดดูนะครับว่า ทุกครั้งที่เราได้ยินข่าวเฟดขึ้นดอกเบี้ย ทุกครั้งที่เราเห็นดอลลาร์ผันผวน หรือทุกครั้งที่ได้ยินคำว่า สงครามการค้า วิกฤตการเงิน เราจะยังเก็บเงินสดอย่างเดียวอยู่หรือไม่ หรือเราจะเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วยสิ่งที่อยู่เหนือกว่าค่าเงิน ตอนหน้าผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกยิ่งกว่านี้ครับว่า ถ้าเราอยากลงทุนในทองจริง ๆ เราควรทำอย่างไร ซื้อแบบไหน เสี่ยงต่ำแต่ทำกำไรได้สูง ทองแท่ง ทองรูปพรรณ กองทุน หรือทองคำดิจิตอล แบบไหนกันแน่ที่ใช่สำหรับคุณ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การซื้อทองแบบผิดวิธีอาจทำให้คุณเสียหายมากกว่าที่คิด แต่ถ้าเข้าใจเกมนี้จริง ๆ คุณจะสามารถใช้ทองคำเป็นเครื่องจักรทำเงินที่ทรงพลังได้ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ ผม Money Journey จะค่อยๆ แกะทีละชั้น เผยทีละกลยุทธ์ ให้คุณผู้ฟังได้เห็นว่าทำไมทองคำถึงไม่ใช่เรื่องของคนรวยอย่างเดียว แต่ทุกคนก็มีสิทธิ์เข้าถึงได้ หากรู้จักวิธีที่ถูกต้อง
ทองคำพารวย กลยุทธ์ลับที่คนรวยไม่บอก ตอนที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องใหญ่ เกมของธนาคารกลางกับค่าเงินดอลลาร์ว่ามันมีผลต่อทองคำยังไง และทำไมหลายประเทศถึงเริ่มกวาดซื้อทองคำเพื่อเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลกการเงิน วันนี้เราจะขยับจากภาพใหญ่ระดับโลก มาสู่สิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดครับ นั่นก็คือ ถ้าเราอยากลงทุนในทองคำจริง ๆ แล้ว ควรซื้อแบบไหนถึงจะคุ้มค่า เสี่ยงน้อย และมีโอกาสทำกำไรสูงที่สุด
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ที่บอกว่าตัวเองลงทุนทอง จริงๆ แล้วไม่ได้ลงทุน แต่กำลังสะสมทองแบบผิดวิธี ตัวอย่างง่ายๆเลยคือ การซื้อทองรูปพรรณมาใส่เล่น แล้วคิดว่าวันหนึ่งราคาทองขึ้น จะได้กำไร แต่พอเอาไปขายจริง ๆ ปรากฏว่าขาดทุน เพราะเสียค่าคำเหน็จที่ร้านหักออกไปตั้งแต่วันแรกที่ซื้อ นี่คือปัญหาแรกของนักลงทุนทั่วไป เรามักคิดว่าทองคือเครื่องประดับ พอมีเงินก็แค่ซื้อเก็บไว้ แต่ไม่ได้วางแผนว่าทองรูปแบบไหนที่สร้างผลตอบแทนได้จริง และพอพูดถึงการลงทุนในทองคำก็เกิดความขัดแย้งในใจ หลายคนลังเลระหว่าง จะซื้อทองแท่งดีไหม จะซื้อกองทุนทองคำดีหรือเปล่า หรือจะเสี่ยงกับทองคำดิจิตอลที่หลายคนบอกว่ามันสะดวกและทันสมัย คุณผู้ฟังเคยเจอแบบนี้ไหมครับ เวลาจะซื้อทอง แต่ไม่รู้จะเลือกทางไหนดี กลัวซื้อผิดแล้วเสียเงินไปฟรีๆ ผม Money Journey จะค่อยๆ พาคุณผู้ฟังไปทีละขั้นนะครับ เริ่มจากทองคำแท่ง ทองแท่งถือเป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดในการลงทุนทอง คุณได้ทองจริงมาถือไว้ในมือ มันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ มีมูลค่าในตัวเอง ไม่ต้องกลัวว่าระบบการเงินจะล่ม และทองจะกลายเป็นกระดาษ แต่ปัญหาคือ ทองแท่งต้องมีค่าคำเหน็จเล็กน้อย และเวลาเราจะเก็บต้องมีที่ปลอดภัย เช่นตู้เซฟ หรือฝากธนาคาร ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ถัดมาคือทองรูปพรรณ อย่างที่บอกไป ทองรูปพรรณซื้อมาใส่ก็ได้ แต่ถ้าจะลงทุนจริง ๆ มันไม่คุ้ม เพราะค่าคำเหน็จสูง เวลาขายคืน ร้านจะหักออกทันที คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ทองรูปพรรณบางชิ้น ค่าคำเหน็จสูงกว่าผลกำไรจากการขึ้นราคาทองทั้งปีด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่า เราถือทองเป็นปีๆ แต่แทบไม่ได้กำไรเลย ต่อมาคือกองทุนทองคำ อันนี้คือการลงทุนที่ไม่ต้องมีทองจริงอยู่กับเรา แต่เราได้สิทธิ์เป็นเจ้าของทองในรูปแบบกองทุน ซึ่งข้อดีคือสะดวก ซื้อขายผ่านแอปธนาคารได้ทันที ไม่ต้องห่วงเรื่องเก็บรักษา ไม่ต้องห่วงว่าทองจะหาย แต่ข้อเสียคือ คุณไม่ได้ถือทองจริงในมือ ถ้าเกิดระบบการเงินมีปัญหาใหญ่จริง ๆ คุณก็อาจจะไม่สามารถถอนออกมาเป็นทองคำแท่งได้ อีกแบบหนึ่งที่กำลังมาแรงคือทองคำดิจิตอล คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตอนนี้มีแพลตฟอร์มที่ให้เราเก็บทองในรูปแบบดิจิตอลได้ โดยระบบจะบันทึกว่าเราถือทองกี่บาทกี่สตางค์ และสามารถขายออกหรือโอนได้ตลอดเวลา ข้อดีก็คือมันคล่องตัวมาก แต่ข้อเสียคือ เราต้องมั่นใจว่าแพลตฟอร์มนั้นมีความน่าเชื่อถือจริง ๆ และทองที่เขาอ้างว่าถือไว้ให้เรามีอยู่จริง คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมครับว่า แต่ละแบบมีทั้งข้อดีและข้อเสีย และนี่คือความจริงที่ถูกซ่อน คนรวยไม่ได้เลือกเพียงวิธีเดียว แต่เขากระจายความเสี่ยง เขาจะถือทองแท่งบางส่วนไว้ในคลังเพื่อความมั่นใจ ถือกองทุนทองคำเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนไหว ถือทองดิจิตอลเพื่อใช้ในการลงทุนสมัยใหม่ ทุกอย่างคือการผสมผสาน ไม่ใช่การเลือกเพียงหนึ่งทาง แล้วนี่คือจุดหักผมครับ หลายคนยังติดกับความเชื่อเก่าๆว่า จะรวยด้วยทอง ต้องซื้อทองแท่งเยอะๆเก็บไว้ แต่ความจริงคือการลงทุนทองคำที่ฉลาด ไม่ใช่การกักตุน แต่เป็นการจัดพอร์ตทองคำให้สมดุลกับชีวิต และเป้าหมายทางการเงินของเรา บางครั้งคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมีทองทั้งตู้เซฟ แต่แค่มีสัดส่วนทองคำในพอร์ตที่พอดี คุณก็สามารถป้องกันวิกฤต และสร้างกำไรได้เหมือนกัน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การทยอยซื้อทองคำเดือนละนิด แบบการออมทอง หรือที่เราเรียกกันว่าการลงทุนเฉลี่ยต้นทุน สามารถเปลี่ยนเงินก้อนเล็กๆของคุณ ให้กลายเป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่ในอนาคตได้จริง ๆ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงทุ่มหมดหน้าตักในจังหวะเดียว ดังนั้นคำตอบที่แท้จริงของการลงทุนทองคำให้เสี่ยงต่ำแต่ทำกำไรสูง ไม่ใช่การวิ่งตามข่าว ไม่ใช่การซื้อเพราะกลัวตกรถ แต่คือการใช้กลยุทธ์กระจายความเสี่ยง ควบคุมจังหวะ และเข้าใจว่าทองคำคือเกราะป้องกัน ไม่ใช่แค่ตั๋วเสี่ยงโชค ก่อนจะจบตอนนี้ผม Money Journey อยากฝากคุณผู้ฟังว่า ถ้าคุณยังไม่มีทองคำในพอร์ตเลยสักบาท ลองเริ่มต้นเล็กๆดูก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรีบ ไม่จำเป็นต้องรวยก่อนแล้วค่อยซื้อ แต่ให้ทองเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการเงินที่มั่นคง อย่าลืมว่า คนรวยเขาไม่ได้สะสมทองเพราะอยากอวด แต่เพราะมันคือเครื่องมือที่ทำให้เขาอยู่รอดได้ในวันที่โลกไม่แน่นอน ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณผู้ฟังไปสู่บทสรุปของเกมใหญ่ที่สุด ที่กำลังจะเปลี่ยนอนาคตของโลกนั่นก็คือ ทองคำในยุคดิจิทัล และความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการเงินโลก คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า หากวันหนึ่งทองคำถูกเชื่อมเข้ากับสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง นั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดที่ทำให้โลกการเงินไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อย่าพลาดตอนสุดท้ายนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้คุณผู้ฟังเห็นเส้นทางสู่การสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง
เราได้เห็นแล้วว่าทำไมทองคำถึงเป็นอาวุธลับของคนรวย เขามีวิธีจัดการมันอย่างไร และอย่างได้รู้จักเกมการเงินโลกที่กำลังเขย่าระบบดอลลาร์ แต่ในตอนนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมองไปข้างหน้า มองไปที่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า นั่นคือ อนาคตของทองคำในยุคดิจิทัล คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตอนนี้ธนาคารกลางของหลายประเทศกำลังเร่งพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลของตัวเอง หรือที่เราเรียกกันว่า สกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง โลกกำลังเคลื่อนไปสู่การใช้เงินที่ไม่ต้องมีธนบัตร ไม่ต้องมีเหรียญ ทุกอย่างจะถูกแปลงเป็นตัวเลขในระบบออนไลน์ทั้งหมด ฟังดูสะดวกใช่ไหมครับ แต่ในความสะดวกนั้น มันแอบซ่อนอะไรบางอย่างที่น่ากลัวอยู่ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เมื่อเงินกลายเป็นดิจิทัล ทุกการเคลื่อนไหวของคุณผู้ฟังจะถูกบันทึกไว้หมด ไม่ว่าจะซื้อกาแฟสักแก้ว โอนเงินให้เพื่อน หรือแม้แต่เก็บเงินไว้เฉยๆ ทุกอย่างจะอยู่ในการมองเห็นของรัฐทั้งหมด คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่หมายความว่ารัฐบาลสามารถปิดสวิตช์การเงินของคุณได้ในพริบตา ถ้าวันหนึ่งเขาไม่พอใจ หรือถ้าวิกฤตบางอย่างทำให้ต้องควบคุมประชาชน นี่คือความขัดแย้งที่เรากำลังเผชิญครับ ในขณะที่โลกดูเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่สะดวกและทันสมัยมากขึ้น แต่จริงๆ แล้ว มันคือการลดเสรีภาพทางการเงินของเราอย่างช้าๆ แล้วทองคำเกี่ยวอะไรด้วย คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ตอนนี้มีการพูดถึงทองคำดิจิตอลหรือเหรียญที่มีทองคำหนุนหลัง หมายความว่าแทนที่เราจะถือเหรียญดิจิทัลที่ไม่มีมูลค่าจริง เราสามารถถือเหรียญที่มีทองคำจริง ๆ อยู่เบื้องหลังได้ เหมือนเป็นการรวมข้อดีของสองโลกเข้าด้วยกัน ทั้งความมั่นคงของทองคำและความสะดวกของเทคโนโลยี การเปิดเผยความจริงที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังรู้ก็คือ มหาเศรษฐีและหลายประเทศกำลังทดลองใช้ทองคำดิจิตอลนี้อยู่แล้ว บางธนาคารกลางกำลังพิจารณาจะใช้ทองเป็นตัวค้ำประกันเงินดิจิตอลของพวกเขา เพราะเขารู้ดีว่าถ้าจะสู้กับดอลลาร์ให้ได้ ต้องมีของจริงมารองรับ และทองคำก็คือคำตอบที่ดีที่สุด แต่เดียวครับ คุณผู้ฟังคิดว่าทองคำดิจิตอลจะเป็นโอกาสทองสำหรับทุกคนจริงหรือเปล่า นี่คือจุดหักมุมครับ เพราะถึงแม้มันจะฟังดูดี แต่มันก็เต็มไปด้วยความเสี่ยง คุณอาจไม่รู้เลยว่าทองคำที่เขาอ้างว่าหนุนหลังนั้น มีอยู่จริงหรือไม่ คุณอาจจะถือแค่ตัวเลขในระบบที่วันหนึ่งหายไปก็ได้ ความเสี่ยงตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ทองคำแท่งจริง ๆ ยังเป็นสิ่งที่คนรวยไม่เคยทิ้ง ถึงแม้เขาจะลงทุนในทองคำดิจิตอล แต่สุดท้ายเขายังเก็บทองแท่งไว้ในมือเสมอ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า อนาคตของทองคำอาจไม่ได้เป็นแค่การป้องกันความเสี่ยงอีกต่อไป แต่มันอาจกลายเป็นแกนกลางของระบบการเงินใหม่ ถ้าวันหนึ่งดอลลาร์อ่อนค่าลงจนไม่สามารถครองความเป็นผู้นำได้ โลกอาจหันกลับไปหาทองคำในรูปแบบใหม่ๆ ที่เราอาจไม่ทันตั้งตัว และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้กับคุณผู้ฟังครับ ทองคำไม่เคยโกหกใคร มันคือสัญลักษณ์ของความมั่นคงในทุกยุคสมัย ไม่ว่าระบบการเงินจะเปลี่ยนไปกี่รอบ ไม่ว่าโลกจะสั่นสะเทือนเพียงใด ทองคำก็ยังคงอยู่ และยังคงเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ที่คนทั้งโลกยอมรับ
ดังนั้น ถ้าคุณผู้ฟังยังไม่เคยคิดถึงทองคำ ถึงเวลาแล้วครับที่จะเริ่มต้นศึกษา มองหาวิธีที่เหมาะกับตัวเอง จะเป็นทองแท่ง ทองเก็บออมรายเดือนหรือทองดิจิทัลก็ได้ แต่จำไว้เสมอว่า ทองคำแท่งจริงคือรากฐานของความมั่นคง ส่วนเครื่องมือใหม่ๆ อย่างทองดิจิทัลหรือกองทุนทอง ก็คือเครื่องมือเสริมที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและโอกาสในการสร้างกำไร อย่าปล่อยให้อนาคตทางการเงินของคุณขึ้นอยู่กับใคร อย่าปล่อยให้เกมที่มหาอำนาจกำลังเล่นกันอยู่ มากำหนดชีวิตคุณเพียงฝ่ายเดียว คุณมีสิทธิ์เลือก คุณมีสิทธิ์ป้องกัน และคุณมีสิทธิ์รวยจากทองคำเหมือนกัน คุณผู้ฟังครับ ซีรีส์นี้อาจไม่ได้บอกให้คุณรีบไปซื้อทองทันที แต่ผมอยากให้มันเป็นเหมือนแสงสว่าง ที่ทำให้คุณเห็นว่า เบื้องหลังเกมการเงินโลกมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง คนรวยเขาใช้กลยุทธ์ลับยังไง ประเทศมหาอำนาจเขาวางแผนแบบไหน และทองคำยังคงเป็นหัวใจของการเอาตัวรอดและสร้างอำนาจในทุกยุคสมัย สุดท้ายนี้ครับ Money Journey อยากจะบอกกับคุณผู้ฟังว่า การเดินทางสู่ความมั่งคั่ง มันไม่ใช่ทางลัด แต่มันคือการวางรากฐานที่มั่นคง ทองคำอาจไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน แต่ทองคำสามารถทำให้คุณไม่ล้มละลายในวันที่โลกกำลังปั่นป่วน และนั่นแหละครับ คือความหมายที่แท้จริงของคำว่า ทองคำพารวย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับผมตลอด ห้า ตอนของซีรีส์นี้ หวังว่าคุณจะได้แรงบันดาลใจ ได้แนวทางและได้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการเงินและการลงทุน ถ้าคุณอยากให้ผม Money Journey ช่วยแนะนำกลยุทธ์ทางการเงินอะไรอีก สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ